ตอนนี้เราได้พูดถึงอัลลอฮ์แล้ว แล้วอัลกุรอานล่ะ มีกี่ซูเราะห์ในอัลกุรอาน ขึ้นอยู่กับอัลกุรอานที่เราอ่าน ซอฮาบะห์ของมูฮัมหมัด อับดุลลอฮ์อิบินมาซูด มีซูเราะห์เพียง 111 บทในอัลกุรอานของเขา ซอฮาบะห์ของมูฮัมหมัดอุบัยอิบินกาบมี 116 ซูเราะห์ในอัลกุรอานของเขา อัลกุรอานที่ชาวมุสลิมใช้ปัจจุบันนี้มาจากอัลกุรอานที่รวบรวม โดยไซดาอิบินซาบิต และฉบับของไซดาอิบินซาบิตมี 114 ซูเราะห์ แต่มีอัลกุรอานเพียงเล่มเดียวใช่ไหมครับ 111 เท่ากับ 114 เท่ากับ 116 ในศาสนาอิสลาม มันแปลกนะแต่เราจะยึดกับฉบับของไซดาอิบินซาบิต ในอัลกุรอานของไซดามี 114 ซูเราะห์ 114 ซูเราะห์อัลกุรอาน 1 เล่ม ดังนั้น1บวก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 1เท่ากับ 1 ตามหลักศาสนาอิสลาม สิ่งต่างๆจะน่าสนใจมากขึ้น เมื่อเราคิดถึงธรรมชาติของซูเราะห์เหล่านั้น ซูเราะห์ในอัลกุรอานคืออะไร เช่นซูเราะห์ที่2คืออะไร ธรรมชาติของมันคืออะไร มุสลิมจะบอกว่าธรรมชาติของมันคืออัลกุรอาน หรือว่าเป็นถ้อยคำของอัลเลาะห์ ซูเราะห์ต่างๆในอัลกุรอานก็มีลักษณะที่เหมือนกันใช่หรือไม่ ทั้งหมดมีลักษณะเหมือนกัน เป็นพระดำรัสอันนิรันดร์ของอัลเลาะห์ใช่หรือไม่ ลองคิดดูสิ ซูเราะห์1เหมือนซูเราะห์2หรือเปล่า ซูเราะห์2เหมือนกับซูเราะห์3หรือเปล่า ซูเราะห์1แตกต่างจากซูเราะห์2ใช่ไหม ซูเราะห์2แตกต่างจากซูเราะห์3ใช่ไหม แต่ธรรมชาติของซูเราะห์คือสิ่งที่ซูเราะห์เป็นนั้น เหมือนกัน เพราะทั้งหมดนั้นเป็นอัลกุรอานหรือถ้อยคำของอัลเลาะห์ ดังนั้นซูเราะห์ที่1คืออัลกุรอาน ซูเราะห์ที่2คืออัลกุรอาน ซูเราะห์ที่3คืออัลกุรอาน แต่ซูเราะห์ที่1ไม่ใช่ซูเราะห์ที่2 ซูเราะห์ที่2ไม่ใช่ซูเราะห์ที่3 ซูเราะห์ที่3ไม่ใช่ซูเราะห์ที่1 คริสเตียนที่กำลังรับชมอยู่ อาจรู้ว่าภาพนี้เป็นตัวอย่างของแนวคิดเรื่องตรีเอกานุภาพ พระบิดาคือพระเจ้าพระบุตรคือพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระเจ้า แต่พระบิดาไม่ใช่พระบุตรพระบุตรไม่ใช่พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่พระบิดา พี่น้องมุสลิมบอกเราว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เราก็ยังสามารถใช้ภาพเดียวกันนี้อธิบายอัลกุรอานได้ มีข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือถ้าเราต้องการให้เป็นภาพถูกต้อง เราต้องการแบบที่มี 114 ด้าน แต่ไม่มีทางผมจะวาดให้ดู มันซับซ้อนเกินไป ถ้าแต่ละ 114 ซูเราะห์เป็นอัลกุรอาน แล้วอัลกุรอานมี 114 เล่มใช่ไหม ผมนึกว่าอัลกุรอานมีเพียงหนึ่งเดียวไม่ใช่เหรอ ดูเหมือนว่ามุสลิมจะเชื่อว่าอัลกุรอานเป็นหนึ่งเดียวในแก่นแท้หรือธรรมชาติ แต่เป็นถึง 114 สุเราะห์หรือบท อัลกุรอานเป็นหนึ่งเดียวในแง่หนึ่งแต่มากกว่าหนึ่งในอีกแง่หนึ่ง แต่ที่ชาวมุสลิมมักเยาะเย้ยตรีเอกานุภาพ ผมเลยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่บางสิ่งจะเป็นหนึ่งเดียวในแง่หนึ่ง แต่มากกว่าหนึ่งในแง่อื่น แล้วอารุฟทั้ง7ล่ะ ตามที่มูฮัมหมัดกล่าวอัลกุรอานถูกประทานลงมาใน7อารุฟ 7 โหมดหรือ 7 รูปแบบที่แตกต่างกัน ปัจจุบันนี้ชาวมุสลิมอ้างว่าคำนี้หมายถึงภาษาถิ่นที่แตกต่างกัน แต่ไม่มีทางที่มันจะเป็นแค่ภาษาถิ่นที่แตกต่างกัน เพราะคนที่พูดภาษาถิ่นเดียวกันนั้นท่องอารุฟต่างกัน อารุฟต่างกันมีอะไรบ้าง น่าเสียดายครับ ไม่มีใครรู้ แต่ไม่ว่ารูปแบบที่แตกต่างกันทั้ง7จะเป็นเช่นไรก็ตาม มีอัลกุรอานเพียงเล่มเดียวใช่ไหม ดังนั้นอัลกุรอานจึงเป็นหนึ่งเดียวในแก่นแท้หรือความเป็นอยู่หรือธรรมชาติ แต่เป็น7ในรูปแบบ แล้วกิราอาตทางการทั้ง10ล่ะ การอ่านอัลกุรอานที่แตกต่างกัน10แบบ กิราอาตที่แตกต่างกันประกอบด้วย ตัวอักษรภาษาอาหรับที่แตกต่างกันและคำภาษาอาหรับที่แตกต่างกัน ซึ่งนำไปสู่ความแตกต่างในข้อความของอัลกุรอานในที่ต่างๆทั่วโลก
Today, most Muslims read the Quran in a text that is referred to as the Egyptian edition of 1924. To Muslims in general, this is just simply the Quran. But this is not the only text of the Quran that is read throughout the world.
In other words, if you were to compare two printed Qur'ans, you're going to see differences between them. And when we say the various different ways to recite the Quran, we are not talking about different voices or different styles. We're talking about slight differences in pronunciations, slight differences in letters, slight differences in harakat.
In North Africa, there is a slightly different text that is based on a slightly different reading. And then, too, in some parts of Africa, there is another reading of the Quran and a matching manuscript that is prevalent.
They recite the Quran in a slightly different way. Not just a voice or not just a speaking style, but also changes in letters and words and harakat.
และบางครั้งคำที่ต่างกันก็ให้ความหมายต่างกัน บางครั้งคำที่ต่างกันก็นำไปสู่ความหมายที่ขัดแย้งกัน ยังแย่กว่านี้อีก เพราะกิรอาตต่างๆมีหลายเวอร์ชัน แต่มีอัลกุรอานเพียงเล่มเดียวเท่านั้นใช่ไหม กิราอาต10แบบที่มีตัวอักษรอาหรับิกต่างกัน และศัพท์ภาษาอาหรับที่ต่างกันและความหมายที่ต่างกัน เป็นคัมภีร์อัลกุรอานเพียงเล่มเดียวเท่านั้นใช่หรือไม่ หมายความว่าตามศาสนาอิสลาม1 + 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 1 เท่ากับ 1 และการอ่านแต่ละฉบับก็เป็นอัลกุรอานจริงๆใช่ไหม ลองพิจารณา3เวอร์ชันที่แตกต่างกัน เวอร์ชันของฮัฟคืออัลกุรอาน เวอร์ชันวัดคืออัลกุรอาน เวอร์ชันอันดูริคืออัลกุรอาน แต่เวอร์ชันฮัฟไม่ใช่เวอร์ชันวัด เวอร์ชันวัดไม่ใช่เวอร์ชันอันดูริ เวอร์ชันอันดูริไม่ใช่เวอร์ชันฮัฟ แต่เป็นอัลกุรอานเพียงเล่มเดียวเท่านั้น ดังนั้นอัลกุรอานจึงเป็น1เล่ม7อารูฟ 10 กิราอาตและ114 สุเราะห์ เพราะฉะนั้น ตามศาสนาอิสลาม1เท่ากับ7เท่ากับ10เท่ากับ114